ด้วยพระราชบัญญัติสภาเกษตรกรแห่งชาติพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม มาตรา ห้า กำหนดให้มีการเลือกเพื่อให้ได้มาซึ่งสมาชิกสภาเกษตรกรแห่งชาติประเภทผู้ทรงคุณวุฒิ อาศัยอำนาจตามความในข้อ สามสิบสอง ของระเบียบสภาเกษตรกรแห่งชาติ ว่าด้วยหลักเกณฑ์วิธีการ และเงื่อนไขการเลือกสมาชิกสภาเกษตรกรแห่งชาติพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายรัตนะสวามีชัย เลขาธิการสภาเกษตรกรแห่งชาติจึงได้ออกประกาศสำนักงานสภาเกษตรกรแห่งชาติเรื่อง รับสมัครเลือกสมาชิกสภาเกษตรกรแห่งชาติประเภทผู้ทรงคุณวุฒิ เมื่อวันที่ เจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก และได้เปิดให้ยื่นเอกสารสมัครรับเลือกได้ตั้งแต่วันที่ สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงวันที่ สาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทั้งนี้ เลขาธิการสภาเกษตรกรแห่งชาติได้กำหนดวันเลือกสมาชิกสภาเกษตรกรแห่งชาติ ประเภทผู้ทรงคุณวุฒิเป็นวันจันทร์ที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไป ณ ห้องวายุภักษ์ หก และ เจ็ด ชั้น ห้า โรงแรมเซ็นทรา บายเซ็นทารา ศูนย์ราชการและคอนเวนชั่นเซ็นเตอร์ ถนนแจ้งวัฒนะ แขวงทุ่งสองห้อง เขตหลักสี่ กรุงเทพมหานคร หลังจากการลงคะแนนเลือกสมาชิกสภาเกษตรกรแห่งชาติประเภทผู้ทรงคุณวุฒิได้ดำเนินการเสร็จสิ้นลง เจ้าหน้าที่ประจำสถานที่เลือกก็ดำเนินการนับคะแนนทันทีณสถานที่ลงคะแนนเลือก
บัดดี้
บัดดี
ด้านพืชเบอร์ยี่สิบสี่
ด้านพืชเบอร์ยี่สิบสี่
เบอร์ยี่สิบหก
เบอร์ยี่สิบหก
เบอร์ยี่สิบแปด
เบอร์ยี่สิบแปด
เบอร์สามสิบเอ็ด
เบอร์สามสิบเอ็ด
ด้านสัตว์เบอร์สาม
ด้านสัตว์เบอร์สาม
เบอร์สี่
เบอร์สี่
ด้านประมง
และสามารถสรุปผลคะแนนอย่างไม่เป็นทางการได้ดังต่อไปนี้
เบอร์สอง
ด้านพืช ห้า คน ผู้ได้รับเลือกได้แก่ หนึ่ง นายศักดิ์ชายพรหมโท หมายเลข สิบเก้า เจ็ดสิบสอง คะแนน สอง นายพิทักษ์สุพนันทการ หมายเลข ยี่สิบหก หกสิบเก้า คะแนน สาม นายดำรงปินทนา หมายเลข หก หกสิบหก คะแนน สี่ นายประวิตรคงราช หมายเลข สิบสาม หกสิบหก คะแนน ห้า นายศรัทธาเทพกาหยี หมายเลข ยี่สิบห้า หกสิบหก คะแนน ด้านสัตว์ หนึ่ง คน ผู้ได้รับเลือกได้แก่ นายสมพงษ์ภูพานเพชร หมายเลข หก หกสิบหก คะแนน ด้านประมง หนึ่ง คน ผู้ได้รับเลือกได้แก่ นายพรชัยบัวประดิษฐ์ หมายเลข ห้า หกสิบเจ็ด คะแนน ในช่วงท้าย นายรัตนะสวามีชัย เลขาธิการสภาเกษตรกรแห่งชาติ ได้กล่าวขอบคุณประธานสภาเกษตรกรจังหวัดทั้ง เจ็ดสิบเจ็ด ท่าน และสมาชิกสภาเกษตรกรแห่งชาติ ประเภทตัวแทนองค์กรเกษตรกรทั้ง สิบหก ท่าน ที่ได้เสียสละเวลามาทำหน้าที่ที่สำคัญในวันนี้ พร้อมกล่าวขอบคุณคณะกรรมการประจำสถานที่เลือก เจ้าหน้าที่ประจำสถานที่เลือก เจ้าหน้าที่ทหาร ตำรวจ ผู้ปฏิบัติหน้าที่รักษาความปลอดภัยประจำสถานที่เลือก และเจ้าหน้าที่สำนักงานสภาเกษตรกรแห่งชาติทุกคน ที่ได้ร่วมแรงร่วมใจขับเคลื่อนโครงการการบริหารจัดการเลือกสมาชิกสภาเกษตรกรแห่งชาติ ประเภทผู้ทรงคุณวุฒิ พร้อมกันนี้ก็ได้กล่าวขอบคุณผู้แทนจากหน่วยงานต่างๆดังต่อไปนี้ สำนักนายกรัฐมนตรี กระทรวงมหาดไทย กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ กรมการปกครอง กรมส่งเสริมการเกษตร สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง สำนักงานอัยการสูงสุด สำนักงานตำรวจแห่งชาติ กรมประชาสัมพันธ์ สำนักงานปลัดกรุงเทพมหานคร กองอำนวยการรักษาความมั่นคงในราชอาณาจักร ที่ได้เข้าร่วมสังเกตการณ์และร่วมเป็นสักขีพยาน พร้อมกันนี้ได้กล่าวขอบคุณสื่อมวลชนทุกท่านที่ได้ช่วยเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ข่าวสารของสภาเกษตรกรแห่งชาติด้วยดีตลอดมา เลขาธิการสภาเกษตรกรแห่งชาติได้เปิดเผยว่า ตามพระราชบัญญัติสภาเกษตรกรแห่งชาติ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เมื่อสภาเกษตรกรแห่งชาติมีสมาชิกครบถ้วนตามมาตรา ห้า แล้ว ตามมาตรา สิบห้า กำหนดให้เลขาธิการประกาศรายชื่อสมาชิกสภาเกษตรกรแห่งชาติ ในราชกิจจานุเบกษา และภายใน สามสิบ วัน นับตั้งแต่วันที่ประกาศรายชื่อสมาชิกสภาเกษตรกรแห่งชาติ ให้เลขาธิการจัดให้มีการประชุมสภาเกษตรกรแห่งชาติ เพื่อให้สมาชิกได้มาประชุมเป็นครั้งแรก โดยในการประชุมครั้งแรกให้ที่ประชุมสภาเกษตรกรแห่งชาติ มอบหมายผู้มีอาวุโสสูงสุดเป็นประธาน เพื่อดำเนินการเลือกประธานสภาหนึ่งคน และรองประธานสภาสองคน ตามมาตรา สิบสี่ โดยเลือกจากสมาชิกสภาเกษตรกรแห่งชาติ ตามมาตรา ห้า วงเล็บหนึ่ง ประธานสภาเกษตรกรจังหวัด ทั้งนี้สำนักงานจะดำเนินการประชาสัมพันธ์แจ้งให้ทราบถึงรายละเอียดกำหนดการวัน เวลา และสถานที่ในการจัดประชุมผ่านช่องทางสื่อต่างๆของสำนักงานสภาเกษตรกรแห่งชาติต่อไป